สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 4 นะครับ การไลฟ์สอนอสังหาแบบจับมือทำนะครับ จับมือทำอสังหาพารวย โดยผมเองครูน้ำอุ่นนะครับ ก็ผมชอบหลังบ้านจังเลย เย็นมากเลยนะครับ ลมพัดสบายสบายนะ เมื่อวานเนี่ยคือผมก็พาไปดูแล้วนะครับว่าบ้านขายยังไง แล้วก็พอดีกรมที่ดินเนี่ยมันช่วงโควิดอ่ะมันจะวุ่นวายจุกจิกนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตรงนั้น แล้วก็ไปทำเรื่องเอกสารสำหรับบ้านอีกหลังนึงที่จะขายเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตรงนั้น กลับมาไลฟ์ที่ห้องซ้อม ซึ่งเป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่ผมทำนะครับ ก็ทุกไลฟ์นะครับจะไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ คือจะไม่มีการรอนะครับ มาถึงก็ให้ประโยชน์ทันที วันนี้นะครับ วันนี้ก็ใช้คนงาน2คนนะครับ จริงๆใช้3คนด้วยนะ ใช้3คนด้วย เพราะว่าการติดตั้งวงกบหน้าต่างเนี่ยทำคนเดียวมันจะยากนะครับ ยาก ทั้งจับด้วยตีตะปูด้วยอะไรเงี้ย ยากนะครับ หลังจากผ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ติดตั้งวงกบเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งวงกบนะครับ ก็หาแนวให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้คือเราต้องความสูงของประตูเนี่ยอย่าไปหวงนะครับ มันเพิ่มอีกไม่กี่บาทนะครับ เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยอ่ะ แต่ว่ามันสามารถดีดมูลค่าบ้านเนี่ยเป็นหลักแสนหลักล้านได้นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญนะครับ แล้วก็หาแนวให้ได้นะครับ เว้นที่ไว้สำหรับยัดปูนนะ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ตีแล้วนะครับ ตีแล้ว อันนี้ก็ตีแล้วนะครับ 2บานตีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวหน้าบ้าน หน้าบ้านเราก็ใส่เหล็กยัดปูนแล้ว หน้าบ้านนะครับ เป็นประตูแกะสลักโบราณนะ ใส่ปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ใส่ปูน แบบไม่ต้องให้มันเต็มนะครับ คือเราก็ต้องเหลือที่ไว้ให้มันฉาบ นิดหน่อยนะครับ มันจะได้เรียบนะ อันนี้คือใส่ปูน ให้มันแข็งแรงก่อนนะ ประตู ส่วนหน้าต่างนะครับ หน้าต่างวงกบ ก็เนี่ยเอามาทั้งชุดเลยนะครับ เอามาทั้งชุดเลย ของเดิม ช่างก็กำลังทำไปด้วย ผมก็ ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ เมื่อวาน ตรงกำแพงตรงผนังตรงโซนนี้ไม่มี นะครับ ซึ่ง เราดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นห้องโถงกว้างไงนะ ห้องโถงกว้าง ฝั่งนู้นนะ4 เมตร ฝั่งนี้ก็4 เมตรนะครับ ห้องโถง หน้ากว้าง8 เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปอีก8 เมตรเนี่ย การใช้งานเนี่ยมันไม่แมทกับไลฟ์สไตล์นะ คือในสมัยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ ห้องโถงที่กว้างขนาดนี้ แล้วก็ มีแอร์ด้วยนะครับ มันก็จะแพงเรื่องแอร์ไปอีก นะครับ แล้วก็ครอบครัว แล้วก็การติด วงกบนะครับ ต้องใช้ ต้องมีคนช่วยกันจับ แต่มันต้องวางแผนก่อนที่จะติดนะครับ ก็คือเราก่อขึ้นมาแล้วใส่ทับหลังนะครับ นอกจากใส่ทับหลังเนี่ย เราต้อง อัดไม้เข้าไปด้วย ยัดไม้เข้าไปนะครับ เป็นตัวตี ตะปู จะพาไปดู เดินอ้อมหน่อย นี่ ฮะ กลับกล้องก่อน นี่นะครับก็คือต้องตัวเนี้ยต้องถูกวางแผนไว้ ต้องถูกวางแผนไว้ก่อนนะครับ ในการยึดนะ เห็นไหม คือช่องเนี้ย ไม่งั้นมันจะไม่มีตัวยึด แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย พอก่อฉาบอะไรเรียบร้อยแล้ว หาแนวอีกทีหนึ่ง ก็จะยัดปูนเข้าไป ยัดเหล็กเข้าไป นะครับ ใส่ตะโกง ใส่ ตะแกรงกรงไก่ด้วยก็ได้ นี่ฮะ คือเนี่ยต้องถูกวางไว้ก่อนที่จะ ใส่ทับหลังตัวนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อวางแล้วนะครับ หาแนว อันนี้ผม เอาช่างเอาเอ็นออกละ หาแนวจะมัดเอ็นตั้งแต่ตรงนี้ ไปถึงข้างในนู่นเลยนะครับ แล้วมันก็จะได้แนวพอดีนะเห็นไหม ส่องไปเลย นะครับ มันก็จะตรงกันเป๊ะเลยนะครับ เมื่อตรงกันเป๊ะแล้วเนี่ย ก็หาไม้มาค้ำไว้ คือเรามีค้ำอะตัวข้างล่างแล้ว นะครับ ตีตะปู2ตัว แล้วก็ค้ำตัวนี้นะ หาตัวค้ำไว้ แต่ตอนการค้ำก็ต้องคำนวณด้วยว่า ตรงเนี้ยเราจะก่อกำแพงขึ้นนะ อย่าให้มันเกะกะกันเกินไป ฝั่งนู้นก็ค้ำตรงนั้นด้วยนะ ค้ำเลย สองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ข้างล่างก็ยึดสองขาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ใช้ลูกดิ่งนะครับ ใช้ลูกดิ่งมัดตรงนี้นะ หาแนวอีกทีหนึ่ง เช็คแนวอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ระยะที่ตรงเป๊ะเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็ผสมปูนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อทรายซื้ออิฐบล็อกอะไรมาเตรียมไว้ นะครับ นี่ประมาณหน้าตาประมาณนี้ นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้คือระบบไฟ แต่ว่าเรารอเอกสาร อันนี้ก็คือต่อเข้าระบบในบ้านทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นปลั๊กในบ้านทั้งหมดจะใช้ได้นะ แล้วก็ตัวนี้สายยาวเป็นสายเมนลากมาจาก ข้างบ้านนะครับ ก็จะทำงานสะดวกมากขึ้น นี่คือซอย เงียบสงบมากนะครับ เมื่อเงียบสงบมากเนี่ย เราก็ต้องหาลูกค้าที่ ชอบความเงียบสงบมาก แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง ไม่ได้ มีอะไร ยุ่งยากสลับซับซ้อนนะครับ และทุกอย่างก็จะมีสอนใน คอร์ส จับมือทำอสังหาพารวย ผมก็ทำงานประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็ไป คือวันนี้ก็ เมื่อวานได้เงินมานะครับ ก็ต้องหาเรื่องใช้เงินนะครับ วันนี้ต้องหาเรื่องใช้เงินก่อน <laughs> ไปพาลูกๆไปเที่ยวนะครับ พาภรรยาไป ช้อปปิ้งนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคอร์สของ ออกจากงานจะรอดไหมเนี่ย คือผมก็จะสอนวิธี การหาเงินด้วย การหาเงิน การหาตัวตนและ การใช้เงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ย ใช้เงินไม่เป็นนะ ใช่ใช่ บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าก็ใช้เงินเป็นนี่ ใช้เงินซื้อของซื้ออะไรได้ใช่ไหม จริงๆแล้ว เราแค่ใช้เงิน ซื้อของอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้นะครับไม่ได้ เพราะว่าเงินน่ะมันสามารถซื้ออะไรได้หลายอย่างนะครับ มัน ซื้อความสุขบางอย่างได้ซื้อความสบายซื้อความปลอดภัย แล้วที่ผม ชอบมากๆเลยคือที่ทำอยู่นะครับ ก็คือ ซื้อสิ่งที่ชอบอย่างเช่นบ้านนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นการ เหมือนซื้อการลงทุนด้วยซื้อความมั่นคงด้วยนะครับ ก็จะมีสอนในคอร์ส ออกจากงานนะครับ อันนี้ก็ออกจากงานกันทั้งคู่ละ ผมก็ออกจากงานแล้วนะครับแล้วก็ ภรรยาก็ออกจากงานแล้ว แล้วก็น้องสาวก็ออกจากงานแล้วนะครับ ออกจากงาน มาใช้ชีวิตนะครับมาใช้ชีวิตถ้าเกิดใครที่สนใจเรียนคอร์สนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส ออกจากงานนะครับ แล้วก็คอร์ส จับมือทำอสังหาพารวยนะครับ ก็จะเป็น2คอร์สที่จะ สร้างรายได้แล้วก็สร้างความสุขนะครับ ก็มีอีกหลายคอร์สนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาษาจีนภาษา ญี่ปุ่นภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ศิลปะดนตรี ทุกชนิดนะครับ ก็สอนหมดเลยนะครับ สอนหมดเลยสอนทุกอย่าง ที่อยากสอนนะครับวงเล็บนะครับสอนทุกอย่างที่อยากสอนเพราะ ถ้าเกิดคนสอนอยากสอนแล้วเนี่ย มาเจอกับคนเรียนที่อยากเรียนแล้วเนี่ย โอ้โหมันเจ๋งมากเลยครับในนี้อยู่ในคอร์สเรื่องการออกจากงานด้วย แต่ถ้ามองมุมกลับกันเนี่ยคือผมไม่ได้อยากสอนนะผมแค่อยากได้เงินอย่างเดียวเนี่ยคือพลังมันจะต่างกันเยอะนะครับแล้วก็สำหรับคนเรียนที่ไม่ได้อยากเรียนอ่ะแต่โดนบังคับมาเรียนเนี่ยพลังมันก็ต่างกันไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นใน PB Music Art หรือว่า PB powerbrain เนี่ย ก็จะสอนเฉพาะ สิ่งที่เราอยากสอนเรามีความสุขเพราะพลังและความสุข ความรักของเราเนี่ยมันส่งต่อกันได้นะครับเหมือนอย่างที่ผมกำลังทำไลฟ์สดตอนนี้แหละคือผมทำเพราะผมอยากทำไง ไม่ได้สนใจว่ายอดวิวมันชัดเท่าไหร่ หรือว่าหัวใจหรือว่าไลค์ยิ้มอะไรเท่าไหร่ ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเราเคยมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ ไม่ได้มียอดวิวก็อยู่มาแล้วแล้วก็อยู่อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ทำทำไมทำเพราะอยากทำทำเพราะมีความสุขเพราะฉะนั้นใครที่ อยาก มีความสุขแบบนี้นะครับ ชอบอย่างเงี้ยมันคลิกกันได้ก็โอเคมาคุยกันมาเรียนกันนะครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะให้เราเจอกับ สิ่งที่เรารักแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะครับ จับมือทำได้แน่นอน 100% เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ